อดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับเชียงใหม่เป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปี ประเดิมชมผลงานอุทยานหลวงราชพฤกษ์โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยบรรดามวลชนคนเสื้อแดงแห่ต้อนรับค่ะ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารบุตรสาว นายปิฎกสุขสวัสดิ์บุตรเขยเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือเป็นการกลับบ้านเกิดครั้งแรกในรอบ 17 ปี หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าตรู่เดินทางไปสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ทันทีที่นายทักษิณเดินทางถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้เดินทางมาต้อนรับ ระหว่างทางได้ยกมือไหว้ทักทายกลุ่มบุคคลที่มารอต้อนรับรวมไปถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คนเสื้อแดงส่วนหนึ่งที่มารอต้อนรับจำนวนมาก ร้อยเอกธรรมนัสได้แนะนำผู้บริหารกระทรวงเกษตร ขณะที่นายทักษิณได้ชื่นชมว่าทำงานดีมีประสิทธิภาพก่อนขึ้นรถรางเข้าชมอุทยานหลวงราชพฤกษ์ จากนั้นเดินทางไปฟังบรรยายสรุปโครงการปรับภูมิทัศน์หนองเขียวไหว้เจ้าคณะเชียงใหม่และทำบุญปล่อยปลา 30,000 ตัวก่อนที่จะปลูกต้นรวงผึ้ง โดยเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่มอบลูกประคำไม้หอมกฤษณาและสมเด็จวัดปากน้ำปี 2535 ก่อนถวายปัจจัย 10,000 บาท จากนั้นนายทักษิณและครอบครัวเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษที่สุสานซึ่งอยู่ที่ตำบลออนเหนืออำเภอแม่ออนโดยมีคนใกล้ชิดร่วมเดินทางไปเป็นจำนวนมาก
คนทุกคนเนี่ยนะคุณน้องว่า คือ ถ้าทำวางตัวเข้าใจโลกนี้เนี่ย happiness is at home
เจ้า ตั้งแต่ตะวาแล้วที่ค่ะ
ที่ อื่นมันอาจจะเป็นสิ่งสมมุติ
เจ้า
แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนคือ happiness is at home
ตั้งแต่ตะวาแล้วที่ท่านทักษิณขึ้นมาเนี่ยมาถึงแบบมาถึงปุ๊บพี่เปิ้ลก็บอกว่าโอ้ยหน้าตาสดชื่นแจ่มใสแบบยิ้มแย้มอ่ะ
กำลังใจดี
เจ้า
แต่ไม่ใช่แหงบรรดาใจ
เจ้า
ไม่ใช่
ใจบันดาลแรง
ใจบรรดาแหง